สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน พ้อกันอีกแล้วครับ กับเก็ตแล้วสิ มื้อนี้เฮาพามาอัปเดตเบิ่งต้นทุเรียนที่เฮาเสริมขาหรือเสริมรากไว้นะครับ มาเบิ่งความเจริญเติบโตของมันนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ ป่งยอดออกมาหลายเลย แทงยอดออกมา นี่ครับพี่น้อง เบิ่งยอด แตกออกมาเต็มเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ อันนี้เฮาเสริมรากไว้เด้อ เบิ่ง เสริมสองราก เอาหญ้ามา เอาหญ้ามาคลุมหน้าดินไว้บ่ให้มันแห้ง เดี๋ยวมันสิดินแห้งมันสิร้อน มันสิตาย นี่เฮาเอาตากแดดไว้เลยนะครับต้นทุเรียนเฮานี่ เบิ่งมันแตกยอดติพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ แตกยอดดีครับ แตกยอดดีครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็แตกยอดดีคือกันนี่ เบิ่ง ยอดงามเลย แสดงว่าติดแล้วครับ สองต้นนี่ ติดแน่นอน นี่ครับ ได้ผลครับ การทดลองเกษตรของเรา สวนเกษตรทดลองเก็ตแล้วสิ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ต้นนี้ก็น่าสิติดแล้ว ตอนแทงยอดแล้วนี่ ต้นนี้เสริมขาเดียว เสริมหนึ่งขา ติดแล้วพี่น้อง ได้ผลครับ ได้ผล ผ่าน ผ่าน จั่งใดก็ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์นี่นะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ